ครับทีมงาน ทิวากรม้าบักจ้อนนะครับ 30-70 นะครับ ของไอ้ลุงนะครับทิวากรม้าบักจ้อนนะครับปีศาจหางจากคำเขื่อนแก้วนะครับอ่ะลุ้นกันนะครับ
มาขยับเลยครับขยับเลย
ครับ 30-70 นะครับพี่น้องครับ
ทุกมองปลอดภัยเอาเชิญกระเทะ
ทิวากร
ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกไกลๆได้หลายๆ
30-70 นะครับ
ขอให้ทีมงานที่ว่าจรมาบักจอน
30
จง โชคดี
3
30-70 นะครับเล่นกับ
2 1 ไป
ไปลูกไป ไปลูกไป
ไปลูกไป
ไปลูกไป ไปลูกไป
ดันไปลูกอย่าหยุด
ไปลูกไปดันไปลูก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 ดันไป
อย่าหยุด
ดันไปที่รี่เลยนะครับ
ครับการเดินทางเยี่ยม
ไปลูกล่างไป สวยงามนะครับไปเรื่อยๆนะครับ
เบิ่งการล่างการเลื่อย
เรื่อยไปเรื่อยๆนะครับ
เบิ่งการเลื่อยการไหล ล่างฟ้า
ล่างไป
45ตีลังกาเวิร์บ
สวยงาม
การวางหางเริ่ม หมุนตีเป็นวงเจ็บแคบ ปลายควันสุดๆรอบจัดจัด แต่เบา หมุนการขยับการพลิกการวนเริ่มซาลงครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอดนะครับโอ
ช่วงแรกรอ้บจัดตอนนี้
ยลงลง ลง
เริ่มช้าลง
สุดยอดหวานเจี๊ยบนะครับ
วงแคบๆช่วงแรกตอนนี้เริ่มกว้างขึ้น
โอ้ย
กว้างขึ้นนิดหน่อย
สุดยอดนะครับ
แต่เบา
ลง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 
110 คะแนนผ่านไป
สุดยอดนะครับโอ้ย มัดเด็ดนะครับวันนี้
ตัวเล็กเหมือนอีจอยเลย
โอ้
เอ๊ะน้อยๆเตี้ยๆอย่าโดดอย่าโดดอย่าเต้น
วันนี้พี่เป้ไม่มาเหรอ มาแต่อีจอยหรือไง
ยอดนะครับผม นี่ครับชุดใหญ่นะครับวันนี้ของ
หมุนตีเป็นว่องแคบๆขับเบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับ
ทิวากร ม้าบักจ้อนนะครับ
ขับลงบ่อไก่นะครับทิศทางดีเยี่ยม ต่ำมาพี่น้องกระจังเบิ้งนะครับ ที่ เบิ่งกันไปเรื่อยๆ ครับตาเป่าพ่อเบิ่งได้ ดำชิมนิ่มชิมนิ่มอยู่ด้านซ้ายของก้อนดำๆออกมาหลายเติบ ก้อนด้วยกัน คอยพีคอยวน290ผ่าน ครับเบิ่งนะครับเบิ่งน้ำ300ผ่าน ครับเบิ่งน้ำ ครับให้ความสนใจน้ำหางมันจะอยู่เหนือควันเด้อนะครับเหนือควันแตกๆขึ้นไปนะครับ10 วิผ่าน
ผ่านไปนะครับเบานะครับ
เหนือกลุ่มควันขึ้นไปนะครับครับให้ความสนใจด้วยนะครับ ให้ความสนใจด้วย แค่หาวิชนะหาวิเกิดขึ้นได้เสมอ ให้ความสนใจด้วยดูกันไปเรื่อยๆครับกำลังจะเคลื่อนตัวกับมาหากลุ่มควันนะครับ
30 ผ่านไปนะครับ
30ผ่าน ครับเบิ่งเด้อนะครับเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ดูไปเรื่อยๆครับฟังทั้งกะทิอยู่นี่เป็นรูปสีโลงแน่อยู่นะครับ40ผ่าน ครับมีหลายเลขเบิ่งน้ำ หลายเลขดูด้วย50ผ่าน ครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆลุ่นไปน้ำกันครับหลุดจากกลุ่มควันลงมาแล้วมันจะมีกลุ่มดำๆนะครับ กลุ่มดำๆนะก้อนดำๆมันจะเบียดได้60ผ่าน ดูกันไปเรื่อยๆเลข70นี่สบาย เลขอื่นดูด้วย70ผ่าน
เบานะครับ
ถ้าพี่น้องเบิ่งเลข80นี่เบิ่งคักๆเด้อนะครับ83 80เบิ่งคักๆนะครับ8 9 80ผ่าน ครับยังทำเวลานะครับ ตามลงมา ตื้อ385
เออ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  เออเออเทวันโลครับโอ้ยสุดยอดเลยนะครับ